สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งปิยพันธ์วงมาจาก ZyGen วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในนวัตกรรมที่ทาง ZyGen ได้สร้างสรรค์ขึ้นมา นั่นคือ NICE Smart Assistant ผู้ช่วยอัจฉริยะของเราเอง ลองคิดดูนะครับว่าถ้าองค์กรของเรามี Technology หรือระบบสารสนเทศที่สามารถประยุกต์ใช้เข้ากับแชทแอปพลิเคชันต่างๆที่เราคุ้นเคยยกตัวอย่างเช่น ไลน์ Facebook Messenger หรือแม้กระทั่ง Microsoft Team ในขณะที่องค์กรมีการปรับตัวเข้าสู่ยุคดิจิทัล และเพื่อให้พนักงานสามารถปรับตัวได้ดีและรวดเร็วยิ่งขึ้น ผู้ช่วยอัจฉริยะสำหรับองค์กรจะเข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องนี้ โดยจะเข้ามาเป็นผู้ช่วยเฉพาะทางในทุกงานสำคัญให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และมีข้อมูลให้ตัดสินใจได้ทันท่วงทีต่อทุกๆสถานการณ์ และแจ้งเตือนให้คุณไม่พลาดทุกเหตุการณ์สำคัญ เพื่อให้คุณสามารถจัดการงานได้สำเร็จต่อไปได้ โดย NICE จะสามารถเชื่อมต่อข้อมูลขององค์กรของคุณ และรักษาปกป้องข้อมูลของคุณ ด้วยการยืนยันตัวตน และให้สิทธิผู้ใช้งานตามสิทธิที่เขาพึงจะมี NICE ทำอะไรได้บ้าง และตัวอย่างการทำงานของ NICE จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามชมตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ